ดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะ วันนี้ผมก็มากับน้องบัญชาใช่ไหมครับ วันนี้เรามารีวิวรถกันนะฮะ ก็มีหลายคันใช่ไหมครับ ที่เราจะรีวิวใช่ไหม
ใช่
ที่เราจะขายไหมวันนี้เราจะขายหมดเลยไหม เราจะขายหมดทั้งคันเลยไหมหมดหมดเลยไหมเอา
แล้วแล้วเราจะใช้รถอะไรอ่ะ
เราไม่ต้องใช้แล้วครับ เราขายเลยเราขายอย่างเดียวเลย เอาไหมโอเคไหม วันนี้เราเรา
เดินกลับบ้านเลยเหรอ
เดินกลับบ้านเลย เอาไหม
มา
วันนี้เราจะมารีวิวคันไหนดี คันนี้เราก็จะขายนะครับ คันนี้นะฮะ คันนี้เป็นอะไรนะ ยาริสใช่ไหมยาริส Active ปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะ
แล้วนี้อ่ะ
ตัวนี้พลาดไปนิดนึง เมื่อเมื่อวานเมื่อวานรีวิวไปเราบอกลูกค้าบอกว่าเป็นตัว E นะ แต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นตัว J รู้เปล่า มันเป็นตัว J เราซื้อมาผิด เราต้องลดราคาให้ลูกค้าป่ะ อย่างเงี้ย ลดไหม เราเราขายเท่าไหร่ดี
เออ สามห้าสองหก
สามห้าสองหก
อืม
อุ้ยสามห้าสองหกเลยเหรอ โอ้โห แพงไปไหม แล้วเอาคันนี้คันนี้ คันนี้เป็นไงบ้าง คันนี้โอเคสวยไหม ฝากช่องฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย ก็อย่าลืม
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบัญชาด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆฮะช่องเด็กน่ารักน่ารักนะฮะก็ฝากนิดนึงนะครับ ฝากช่องบัญชาหน่อยครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์คน อายุอายุที่อายุน้อยที่สุดนะฮะแต่ว่าฝากนิดนึง อ่าเดี๋ยวเราไปดูคันนี้ดีกว่า คันนี้มีอะไรบ้างมาดูดิ นี่โอ้ยมีมีเยอะเลยนะรถเรามีเยอะเลยเนี่ยนะเราขายหมดเลยไหมโอเคไหม ขายหมดเลยไหม
แล้วจะเดินกลับบ้าน
โอ้โหเราก็เดินกลับบ้านก็ได้นี่ เดินกลับบ้านเลยเนี่ย มีคันนี้ด้วยครับ มีคันนี้ เมื่อยยังเมื่อยยัง อ่ะเมื่อยมาขี่คอมา
เออ
โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหขี่คอเลยเนี่ยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่หลุดไม่หลุด โอ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ขี่หลังพอแล้วหมขี่คอ หืมเดิน เดินเองได้ไหม เมื่อยเหรอ โอ้โหขี่คอได้มา อ่ะขี่คอก็ขี่คอวะอ่ะ
อืม
โอ้โห
จะทำยังไง
โอ้โห จับปากจับจมูกจับโอ้โหดูดิ ยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดนะครับในเอ่อ ใน ไทยแลนด์ใช่ไหม โอ้ ลุกดิค่ะลุกลุกดิลุกดิ อันนี้ เอ็น วี นะบัญชาขายเท่าไหร่
เออ
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ดี ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
หนึ่งพันเก้าร้อย
โอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยขาดทุนนี่ครับแล้วจะกินอะไรครับฮะแล้วเราจะกินอะไรดีเนี่ย นี่อย่างคันนี้ก็สวยนะมันบัญชาว่าสวยไหม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่านิสสันนิสสันอัมเบล่ารู้ป่ะ
อืม
คันนี้เราก็ขายนะครับ ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ดี
อืม
อ่ะขายเท่าไหร่ดี
ห้าร้อย
โอ้โหห้าร้อย ตายแล้วจะกินอะไรเนี่ยฮะ ต้องใส่กินข้าวลิงแล้วเนี่ย โอ้แล้วมาดูคันนี้ดิ คันนี้ก็ขายดีกว่าคัน Vios เนี่ย Vios สีดำปีศูนย์เจ็ดเนี่ย เราขายไหม
อืม
ขายไหม ขายเท่าไหร่ดีอ่ะคิดดิ คิดดิขายเท่าไหร่ดี โหเป็นเซียนรถเลยเนี่ย
หนึ่งพัน
หนึ่งพันอันนั้นห้าร้อยไอ้นี้หนึ่งพัน เลยคันนี้เท่าไหร่ดีอ่ะ ฮะ
สองร้อย
โอ้สองร้อยอ่ะลงไปลงลงเดินกลับบ้านไป <laughs> สองร้อยสองร้อยเดินลงกลับบ้านไปโอ้ยไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ยไหนดูดิไหนดูดิโอ้โหมีเน็กไทด้วย โอ้โหมีเน็กไทด้วยซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย ซื้อมาจากประเทศไหนเนี่ย
เออ ซันบุรี
ชลบุรี
ซันปรู
ชลบุรี <laughs> ตายแล้ว
ชลบุรี
ชลบุรีอ่าฝากฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยก็ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้น้องบัญชาด้วยนะครับก็เป็นช่องเล็กๆนะครับเพิ่งหัดทำนะครับก็ เป็นเด็กน้อยๆนะครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็โอเคขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ